ทำไมหนูถึงให้คุณลุงก๊อกก๊อกนิว
อะไรนะ
ทำไมหนูถึงให้คุณลุงก๊อกก๊อกนิว
ทำไมถึงให้
ตัวนี้เหมือนเดิม คุณลุงก๊อกก๊อกนิวหนูใส่
นะ เด็กลาว อันนี้อยู่หลวงปู่เวิร์น
คุณลุงก๊อกก๊อกนิว
ลาวตอนเย็นน่ะตัวไหน อะไรอ่ะ
ปากกาเขียนไหม ว่าอันนี้ของข่อยมันเป็น
ลาวนะครับเนี่ยลาว ลาววันนี้ อันนี้ลาวเหรอ ลาววันนี้ใช่ไหม น้องจุกเขียนให้นะครับ นี่คนเขียน
ที่เหลือเขา เขียนดีๆจ้า
5 3
ตัวไหนที่หนูเห็น
8 3
นะเขียนได้หนู คุณลุงก๊อกก๊อกนิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เออมาแอบดูตั้งนานแล้ว มาแอบดู
คร
โอ้ยัคนขอเลขนี่ว่าสัตว์คนถูกเลขน้ำอยู่
บ
ไม่ไปโรงเรียนเหรอเนี่ย
เด้
ไม่ไปครับ
ไม่สบาย
เออ
จะห่อยา
เอากระเป๋ายา
เนี่ยจ้ะเนี่ยยาเพิ่น
ไม่สบาย
นี่ยาเพิ่น
ผอมลงนะเนี่ย ผอมลงมากเลยดู
หอมลงไอ
หายเร็วๆนะ
ครับวันนี้อาจารย์น็อต มาอย่าง
อะไรนะ
อาจารย์น็อตมาอย่าง
มานี่เหรอ โอ้ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่เจอ
อาจารย์น็อตมาอยู่นะ
เหรอ
อันมีแต่คนสะอ่อนก็เจ้าบอกเลขก็เจ้าถือหก เขาเขียน990ก็เจ้าก็เลยถือ 60มานี่94กับ64มานี่
อืม โอ้
มื้อนั้นได้ไปบ่มื้อนั้นก็ได้ไปอยู่บ่ไปอยู่ศาลา
เมื่อใด อ๋อบ่ พอดีว่าคนรู้จักเพิ่นไปครับผมบ่ได้ไปเขาได้มาหา
ได้บ่
ครับ
คุณจอยตัวจ้า
จอย
ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยค่ะแน็ก
ไม่ได้ไปโรงเรียนกี่วันแล้ว
แต่วันศุกร์ไข่
เหมือนตาแดงๆนะเนี่ยดู
ไม่ว่าไม่สบาย
เออ
มันได้เลขหลวงปู่ศิลา53
ครับ
53 กับ 83 สามตัวเนี่ยมันบอก 874 เพิ่นเขียนให้คนตัวเดียวเบิด
งวดนี้เหรอ งวดนี้เลขอะไร ได้เลขอะไรงวดนี้นะ
53
53
ครับ
หลวงปู่บอกว่า ใครอยากรวยให้เกาหัว หลวงปู่บอก เออนั่นแหละ อยากรวยให้เกาหัว
จ้า เขียนให้เขาเจ้าเป็นร้อยๆ
โอ้ยนี่น้องจุกเขียน
ก็เลย
หนูเกาทุกวัน
อันนี้น้องจุกเขียน
หนูเกาทุกวันคุณลุงก๊อกก๊อกนิว
ครับ เกาทุกวันรวยทุกวัน อะไรนะ 83 53 แล้วก็ 874
ขอ
น้องจุกเขียน
เขาเจ้าถืกชยากระถิ่นแล้วตั้งมาไง
อ๋อ
เขียนของเขาเจ้า เขาเจ้าก็บ่ซื้อเลยเนาะ เขียนมาอย่างนี้เนาะ
มากี่คนเนี่ยวันนี้น่ะ มาสามคนพ่อแม่ลูก
ครับ
เหมือนเดิม ดูเหมือนแบบว่านี่นะ เหงื่อก็จะออก
อาจารย์
น้ำมูกก็ออก
หนูยังไง อาจารย์ต้อมมาเล่นหัว
เออ อาจารย์ต้อมมาเล่นหัวเหรอ เล่นหัวเนี่ยเหรอ
จ้า เล่น
หัวจุก น้อง แล้วมีจุก
ไม่สบายจ้ะ
ไม่สบายวันนี้
เลขลาวเขา เลขลาววันพุธเข้าสามตัว ไปเบิ่งในติ๊กต็อกแม่น้องจุกโชค เลยเห็นมันเป็น แล้วเลยเป็นหลวงปู่วัน แล้วเลยเลขเข้า 571 แล้วก็ 11 จ้ะ
วันนี้ก็เลยไม่วิ่งเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่สบาย ไม่สบาย หยุดเรียนกี่วันแล้ว
ไม่ไหว
หยุดเรียนกี่วันแล้ว
อาหารหน้าไปหา
หยุดเรียนกี่วันแล้ว
แต่วันศุกร์
หยุดเรียนกี่วันแล้ว
แต่วันศุกร์ครับ
โอ้ย ตั้งแต่วันศุกร์ วันพรุ่งนี้ไปเรียนได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เลยครับ
เนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายรูปคู่กับปู่นะ อยู่นี่นะ วันนี้รอได้แล้วครับ วันนี้รอจนเสร็จงานนู่นใช่ไหม ไปแจกรูป ไหนได้อะไรมา ได้รูปหลวงปู่ ได้รูปหลวงปู่มา ไหนอ่านซิด้านหลังอ่านได้ไหม อ่านด้านหลังอ่ะอ่านได้ไหมนี่บทสวดมนต์อ่ะ อ่านไม่ได้ ท่องคาถา ได้ไหม ท่องคาถาไม่ได้ อันนี้ให้ลุงเหรอ โอ้เอาให้ลุง ลุงก็ได้มาแล้วก็ให้ลุงอีก นักเรียนกลับแล้วนักเรียนมาทำบุญ
ทำไมหนูถึงให้คุณลุงก๊อกก๊อกนิว
อะไรนะ
ทำไมหนูถึงให้คุณลุงก๊อกก๊อกนิว
ทำไมถึงให้
หนูมีเยอะแล้ว
หนูมีเยอะแล้ว <laughs> หนูมีเยอะแล้ว
ใส่ตัวนี้เหมือนเดิม คุณลุงก๊อกก๊อกนิวหนูใส่เหมือนเดิม
ไหน นี่ลุงได้ได้ไหม
อ้าวหนูก็มี
นี่
คุณลุงก๊อกก๊อกนิวไปอยู่เหรอ
จ้า
ฮะ
เลขแล้วออก เลขแล้ววันพุธเห็นไหมค่ะ
อ๋อ
ออกกลับกันสามตัวเลยค่ะ
วันพุธนะ
อยู่หลวงปู่เวิร์น
เลขลาว อันนี้อยู่หลวงปู่เวิร์น
คุณลุงก๊อกก๊อกนิว
เมื่อนั้นไหมค่ะเดี๋ยวเบิ่งค่ะ
คุณลุงก๊อกก๊อกนิวไปวัดน้ำเย็นอยู่เหรอครับวันนั้นอ่ะวันนั้น
ไม่ได้ไปลุงไม่ได้ไป
เพิ่นเลยว่า
แล้วได้มาได้ไง
อันนี้ได้มาวันนี้
11นั่นแหม่จ้ะบัดนี้เพิ่นเลยเบิ่งเก็บทั้งออกทั้งบนทั้งล่างก็เจ้าถือว่าเอาตังค์ให้มาซื้อ
อ๋อ <laughs> อาชู
ของหนูอ่ะได้นานแล้ว
ลาวตอนเย็นลาวตอนเย็นตัวไหนแล้ว ลาวตอนเย็นตัวไหนแม่ก็อยาก
ลาวตอนเย็นน่ะตัวไหน อะไรอ่ะ
มีปากกาเขียนไหมล่ะ
อะไรอ่ะไหน โอ้ยตัวอะไรเนาะ ลาวอ่ะลาวอ่ะตัวอะไร
ปากกาอ่ะเขียนให้แม่จ๋า
<laughs> อย่าไปเขียนใส่นั่นลูก
หนูไม่ได้เขียนหนูทำแบบนี้เฉย
อย่าไปเขียนใส่นู่น
ไม่หนูทำแบบนี้เฉย หนูแกล้งทำเขียนเฉย
เขียนใส่มือลุงเนี่ยเขียนใส่มือ
มันไม่ออกนะ
ออกลองเขียนดิ ลองขีดดิลองขีดก่อน นะออก
ไม่หมายถึงตอนล้างมันจะไม่ออก
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ไม่ออก
อ่า
บออันนี้ของข่อย
ลาวนะครับเนี่ย ลาว ลาววันนี้ อันนี้ลาวเหรอ ลาววันนี้ใช่ไหม โอ้ นี่ลาววันนี้นะครับ ดู 53 แล้วก็ 0 <laughs> นี่ นี่ดู เพิ่นเขียน <laughs> น้องจุกเขียนให้นะครับ นี่คนเขียน คนเขียน
เขียนให้ แม่จ๋า แม่จ๋า อันเนี้ย
เขียนให้
ลาววันจันทร์ก็ออก 50 เขียนให้หนูนะ
เอาวางนี่สิลูก เดี๋ยววางเนี่ย วางเนี่ย ไม่ออกเลย
นะคะ
53
ตัวไหนที่หนูเห็นอีก
สองตัวเหรอ แค่สองตัวเหรอ
83 เขียนให้เจ้าทำไมเขียนอีก
นี่ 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 แค่นี้
อะไรน่ะ
83
83
82
เขียนข้างบนใหม่นี่ เขียนสวยๆ เขียนดีๆ นะคะ
83
จ้า นี่ตัวเดียวก็จะเขียนให้
ผมอยาก
เขียนให้แล้ว